ห้องพักนะครับมาดูกันว่าข้างในเป็นยังไงนะครับผมแต่ไม่อยากไปไหนเลยอะ่ะเบานะครับถ่ายสารกดีอยู่ครับ <c oughs> <c oughs> แนะนำหน่อยเฮ้ยห้องรวม มีผีขนุนตัวหนึง่ง <c oughs> นี่เป็นห้องนอนห้องแรกห้องน้ำแบบโอเปนแอร์มีอ่างอาบน้ำห้องน้ำ คุณปิงครับว่ายังไงครับมาแล้วขาสันส้นไหมสั้นเลย <laughs> ไม่รู้จะยังไง <laughs> น้ำเสนอหน่อยครับคุณนกครับห้องสวยมากเลยคะ่ะอันนี้เป็นห้องอะไรครับห้องนอนค่ะห้องน้ำอยู่ไหนครับผมห้องน้ำจะมีเป็นแบบอาแล้วก็มีเป็นแบบารเอันนี้คนมองได้ใช่ไหมได้ค่ะแอมีส่นได้ดิัห้องไว้สาหรับขี้ค่ะห้องขี้่ไนมคะขี้ตแบบแบบ้อง ให้ดูว,บบว่าอโอ้ให้เขาส่องอีกแล้วโออาร์เลยเกินไในนี้ว่าสระว่ายน้ําส่วนตัวอยู่ไหนครับด้านดอานอกค่ะเปิดรน,นได้ค่ะสวนี้เปิ่เ <c oughs> นาะเปิด <c oughs> ไม่ห้ต้องเลื่อนไหมครับเอางี้เลยเหรอวะเอ๊ <c oughs> โอ้โหไฮโซจริงทีปอดได้สองทางนะคะเป็นไงแล้วคะห้องทอนด้านนู้สามารถเปิดประตูออกมาได้เลยอันนี้คืนเท่าไหร่ครับเนี่ย